ครับ ขอทางขวานะครับทางขวานะครับทางขวานะครับครับผม ขวานครับวางขวานเลยนะครับวางขวานกับ ผู้สายโยมเลยนะครับขอบคุณทั้ง15ท่านนะครับ ครับเชิญครับ ทับพื้นเดิมเลยนะครับทับพื้นเดิมเลยนะครับ ครับขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ พร้อมกันเลยนะครับ ขอบคุณนะครับคุณหมอสมใจพัฒนาครับ
ว่าที่ คนละที่ เพื่อนคนละที่ไหมกับพนม ปัจจัยก่อนปัจจัย
วัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจะมาริสุจะมริสเร ตาเทวหังมริสามินัตถิเมเอทัสสังสโย
สาธุ
สังคิปเมวัสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยธามณีโชติระโสยธา ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติ
พระประหลัดสุเดือนกิติปโย เจ้าวัดวัดเทพ วิสุทธาราม ขอนิมนต์พระทวีศักดิ์ธีรปัญโย รักษาการเจ้าวาดวัดบ้านงิ้ว และพระมหาธนโชติปทุมบาขอกราบนิมนต์ทั้งสามรูปเพื่อพิจารณาผ้าใน สกุลไตรรองสุดท้ายเรียนเชิญขอนิมนต์ครับ พระคุณเจ้าตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ
ทางหลวงชนบทหรือทางหลวงธรรมดา
และก็ได้นิมนต์มาร่วม
ทางหลวงแผ่นดินครับ
งาน เหมือนทมิฬนะครับ
อนิจจวัตสังขารา
ครับ
อุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามริสเรตาเทวหังมริสามินัตถิเมเอตสังสโย
ในวันนี้นะครับเราได้ความเมตตาจากพระครูธรรมจริยา ที่วัดนะครับเจ้าวาดวัดกุไถ นะครับได้มาเป็นองค์ประธานสงฆ์ในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อ ครับในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้พระคุณเจ้า ได้แสดงพระได้ เจ้าภาพ ประมาณ 17 นาฬิกานะครับ ทางเจ้าภาพในการ ในวัน
เลย
แบบนี้แหละต้องเอาลง พี่นกแบบนี้แหละต้องเอาลงเนี่ย
ในเรื่องของพัดลมนะครับ เรามีคุณครูกศน ติดต่อคุณครูกศนได้เลยนะครับ ที่อ่านไว้เมื่อกี้น่ะ โรงเรียน ละเครื่องสองเครื่องครับ เดี๋ยวจะมีคุณครูกศน จะมอบให้ท่านนะครับ ติดต่อได้
สวัสดีครับ
เชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ เป็นเทวดาบนสวรรค์ สวัสดีครับสบายดี
สบายดีพี่
จากหลวงพ่อประธานที่ก็สอน มีข้าวกล่องนะครับญาติพี่น้องนะครับ มีข้าวกล่องบริการนะครับ ทางกลับนะครับทางกลับนะครับ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ใครที่วางดอกไม้จันทร์ไว้ก็เชิญรับข้าวกล่องนะครับข้าวกล่องที่ ใต้ต้นมะม่วงนะครับใต้ต้นมะม่วงได้ครับ ท่านที่ยังทำการญาติพี่น้องนะครับ เชิญรับกล่องนะครับรับกล่องได้นะครับ ท่านได้มาให้รับของ
ทันตาวีกิตจิตตาปาลินตังอานันตุสักเคกาเมจารุเปกิคาตเตจันตาลิเควิมาเนที <coughs> อีเปรัตเทจักเมตลุมานาคาหาเนเคหมหิเกเตบุมายายตุเทวาอาราตลาวิสเมยะขาคันทัพนาคาติคันตาสันตุเกยัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสีกัมมัง
อโหสิกัมมัง
สันทาปาปัง
สัทธาปาปัง
วินาศตุ
วินาศสันตุ
ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า
ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า
ทั้งต่อหน้าและรับหลังด้วยเถิด
ตั้งต่อหน้าและรับหลังด้วยเถิด
อ้าวล้างหน้าได้ครับวันนี้ล้างหน้าล้างตาล้างตา ได้น้ำแล้วนี่ ยัน เอาแก่มัน มันแม่น
ได้อยู่มั้งครับ ได้อยู่ได้อยู่
เอา
โอเค
หมุนมือไปเรื่อยๆนะ คนละนิดคนละหน่อย
ใส่ได้เกือบอ่ะใส่ให้แล้วดิไม่ใส่เอาได้
ใส่แล้วใส่แล้ว ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วได้เกือบใส่
อ๋อนี่
อ่ะพอดิ
ให้คนข้างหลังมั่ง
ต่อไป
น้ำมะพร้าวได้สาม
น้ำครับน้ำบริสุทธิ์เอาขอให้ไปพบไปภูมิที่ดีนะลุงเด้อ
เอาเพื่อนเรามาข้างหลังมาเด้อ
ฮะ
ไปพบครูพอดีลุงเด้อทุกคนฟ้าเป็นเจ้าไปวิสุทธิ์กันเด้อเอา
ติกรรมเด้อได้บทไหนเด้อ
โอ้ พบนางเป็นอาจารย์ของเราเด้อ
เราไม่สอนละ
ว่า
เป็นอื่น
ว่า
เอามาแนะนำ
ขอ
ตาไปดีเด้อ ส่งไปข้างหลังเด้อมือแล้วใช้ขึ้นมาหน่อย
มาเลยครับมาเลย
ซื้อเองหมดที่บอกน้ำมัน
ลุง
เดี๋ยวดูก่อน
ชื่อเอง
ใช่ใช่ถูกต้อง ได้ดูก่อนได้ไหม
ตาเอ้ย มาส่งเลยเด้อ
เอาเลย
เอาเลย
สนุกก็ได้หรอกเนาะ
ผ้าเด้คือไม่เอานั่น
สบาย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปข้าวมาผ้านี่กั้นหายใจ กั้นหายใจข้าวมาผ้าใช่ไหม
มีต้องกันเนาะมีต้องกันเนาะจับเอานั้น
เก่าเด้อค่ะ
ทุกขปัตตาจนิทุกขา มายปัตตาจนิพายาโสกัมตปาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาอัมเหหิสัพพตังมุญญาสัพพังสัพเพเทวโมทตุสัพพสัมปิติยาอานังหตุสัทธาสีลังนัตตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหนตุคันพาลังอาหันตานัตตาเตเชนะละขังพันนิมิตตปโตอ้าวเป็นภพภูมิที่ดีนะลูกเด้อ อ้าว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด้อ
ทำงานแล้วได้เหมือนพอแล้วไป
เดี๋ยวอันนี้ก่อนเขา
เออเอาเขาก่อนเอาเขาก่อน เอาก่อน เอาผ้าตัวมาปู ผ้าที่ค่อยตัดไปน่ะเอามาปูไว้
ไหนมาที่กันนะ
เออ มามา
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ดันเข้าไป
I got no love for the fakeness. If you wanna play
สบายตา
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection.
เป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรณทมจาก Pk House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.